เก่ง สนุกสนาน เล่นกับเพื่อนๆ หลานสาวตัวน้อยนะคะ ร้องเพลงเพราะ ปนกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันได้นะคะ ดูที่นะ ต้องคุยดินออก อืม อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ตื่นมา หน้าก็ไม่ล้าง <laughs> ต้มผักตำพริก แต่ไม่ได้เอาออกมาโชว์นะคะ มาโชว์แต่หลานสาวตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ อีกนึงนะคะ เพื่อนๆ เวลาก็มาทำกับข้าวอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ร้องเพลงด้วยนะคะ ทุกคน ดูสิ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งถ้า หลานสาวตัวน้อยนะคะ ร้องเพลงเพราะ กำลัง ถ่ายวิดีโอกันนะคะ เล่นๆไปเดินไป ก็ดูเพื่อน มีเพื่อนก็ออกไปซื้อของ ก็พากันมาดู พี่ชาย ทำความสะอาดบ่อปูน เอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ปูก็พากันมาดู พี่ชาย ทำความสะอาดบ่อปูน เอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ปู ภูเขา เขียวชอุ่ม ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ หลานสาวตัวน้อย <laughs> นุ้น แคะขี้มูก <laughs> ดู น่ารัก ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจจะมาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ มาดูแล ที่น่ารักน่ารัก พูดเก่ง สนุกสนาน เล่นกับเพื่อนๆ <laughs> นุ้น แคะขี้มูก <laughs> ดู น่ารัก คิดถึงอยากจะกลับไปบ้าน ไปต่างจังหวัดอีก จังเลย ร้องเพลงไป ร้องเพลงไปเรื่อยๆ แต่ยายก็ไม่ ออกมาไม่ไม่รู้เพลงอะไร ก็เลยอัด อืม อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ตื่นมา หน้าก็ไม่ล้าง <laughs> หลานชาย กำลัง
คนก็จะว่าจามันถึงจะมา
จะทำบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงหอยนะคะ สุดๆ คนนี้ ก็พากันมาดู พี่ชาย ทำความสะอาดบ่อปูน เอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ปู ภูเขา เขียวชอุ่ม ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ หลานสาวตัวน้อย อืม อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ตื่นมา หน้าก็ไม่ล้าง <laughs> ก็พากันมาดู พี่ชาย ทำความสะอาดบ่อปูน เอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ปูซื้อขนม กับพี่ชาย ก็เลยเหลืออยู่คนเดียวนะคะ นั่งเปนอนเปพูด นะคะ มีเด็กๆก็ ต้มผักตำพริก แต่ไม่ได้เอาออกมาโชว์นะคะ มาโชว์แต่หลานสาวตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นภาษาก็เลยไม่เอามาให้ฟังกันค่ะ ก็เลยยายบวยก็มา <coughs> อัดเสียงอีกที กำลังจะออกไปข้างนอกกันแล้ว ก็เหลือตัวเล็กคนเดียวกับยายอยู่สองคน ก็นอนเปล ที่น่ารักน่ารัก พูดเก่ง สนุกสนาน เล่นกับเพื่อนๆ กำลัง ถ่ายวิดีโอกันนะคะ เล่นๆไปเดินไป ก็ดู ร้องเพลงด้วยนะคะ ทุกคน ดูสิ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งถ้าอยากบ่อจะเลี้ยงปูเลี้ยง หอย นะคะเพื่อนๆ มีภูเขารอบๆบ้านด้วยนะคะ เด็กน้อยตัวซน จอมซนจอมแก่น ในหมู่บ้านในบ้านนะคะเพื่อนๆ น่ารักซื้อขนม กับพี่ชาย ก็เลยเหลืออยู่คนเดียวนะคะ นั่งเปนอนเปพูด ไม่เป็นภาษาก็เลยไม่เอามาให้ฟังกันค่ะ ก็เลยยายบวยก็มา <coughs> อัดเสียงอีกทีเพื่อนๆ บรรยากาศที่ต่างจังหวัดก็ออกมาแบบนี้ละค่ะ ดู กำลังทำความสะอาด บ่อ อืม อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ตื่นมา หน้าก็ไม่ล้าง <laughs> มาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะจ๊ะเพื่อนๆ บรรยากาศที่ต่างจังหวัดก็แบบนี้แหละค่ะทีนึงนะคะเพื่อนๆ เวลาก็มาทำกับข้าวอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆ นุ้น แคะขี้มูก <laughs> ดู น่ารัก ซื้อขนม กับพี่ชาย ก็เลยเหลืออยู่คนเดียวนะคะ นั่งเปนอนเปพูด กำลังจะออกไปข้างนอกกันแล้ว ก็เหลือตัวเล็กคนเดียวกับยายอยู่สองคน ก็นอนเป นุ้น แคะขี้มูก <laughs> ดู น่ารัก เด็กน้อยตัวซน จอมซนจอมแก่น ในหมู่บ้านในบ้านนะคะเพื่อนๆ น่ารัก ต้มผักตำพริก แต่ไม่ได้เอาออกมาโชว์นะคะ มาโชว์แต่หลานสาวตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ สุดๆ คนนี้ เพื่อนๆ บรรยากาศที่ต่างจังหวัดก็ออกมาแบบนี้นะคะ ดู กำลังทำความสะอาด บ่อ ไม่เป็นภาษาก็เลยไม่เอามาให้ฟังกันค่ะ ก็เลยยายบวยก็มา <coughs> อัดเสียงอีกที อืม อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ตื่นมา หน้าก็ไม่ล้าง <laughs> กำลัง ถ่ายวิดีโอกันนะคะ เล่นๆไปเดินไป ก็ดู ภูเขา เขียวชอุ่ม ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ หลานสาวตัวน้อย ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจจะมาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ มาดูแล กำลัง ถ่ายวิดีโอกันนะคะ เล่นๆไปเดินไป ก็ดู ร้านนะคะ เพื่อนเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วยก็สนุกเสียง ใหม่เลยค่ะนอนละ ทำนอนนอนหลับโอ้ยเนาะ ตัวรีเอ้ยตัวดื้อ เสียง ใหม่เลยค่ะนอนละ ทำนอนนอนหลับโอ้ยเนาะ ตัวรีเอ้ยตัวดื้อ นึงนะคะเพื่อนๆ เวลาก็มาทำกับข้าวอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ คนกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันได้นะคะ ดูที่นะ ต้องคุยดินออก มีเพื่อนก็ออกไปซื้อของ ซื้อขนมกับพี่ชาย ก็เลยเหลืออยู่คนเดียวนะคะ นั่งเปนอนเปพูด ไม่เป็นภาษาก็เลยไม่เอามาให้ฟังกันค่ะ ก็เลยยายบวยก็มา <coughs> อัดเสียงอีกที มีเพื่อนก็ออกไปซื้อของ เพื่อนๆ บรรยากาศที่ต่างจังหวัดก็ออกมาแบบนี้นะคะ ดูกำลังทำความสะอาดบ่อนะคะ